ที่ใดมีแสงสว่างความมืดบนโลกก็เลือนหายไปคล้ายดังเมฆหมอกที่จาง
นี่คือโลกของฉัน นี่คือที่ที่ฉันเคยมีชีวิต เคยใช้ชีวิต แม้จะเป็นชีวิตที่ไม่มีใครอยากจะผ่านพบสักเท่าไหร่ ที่นี่ ฉันเคยมีความรัก เคยรัก และเคยถูกรัก แม่ แม่มีความรักให้ฉันมากมาย มากมายจนฉันเอง ยังอดสงสัยไม่ได้เลยว่า แม่ไปเอาความรักมากมายขนาดนั้นมาจากไหน ทำไมแม่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกับความรักบ้างนะ เพราะฉันคนหนึ่งล่ะ ที่เหน็ดเหนื่อยกับความรักของฉันเหลือเกินในเช้าวันนี้ เป็นเช้าที่แสนมีความสุข เพราะมันคือ วันปิดเทอม
สวัสดีลูก สวัสดีค่ะ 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 จีน่ากลับยังไง อ๋อ กลับกับพิมค่ะ สวัสดีค่ะ กลับบ้านดีๆนะคะ
นี่พิมพ์กลับบ้านเลยเปล่า
กลับเลยแล้วจีน่าไปไหนต่อไหม
ก็กลับบ้านละจ้ะเดี๋ยวรอแม่ก่อน
โอเค งั้นเราเจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะ เดี๋ยวโทรหา แม็กมารับจีน่าเหรอ
อ๋อจะให้มารับใครล่ะฮะ เร็วขึ้นรถ
ไปไหน ไป
น่ะไปผับไปเปล่า
ไปผับเหรอ
นะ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 เร็วไป
ไปดิ
เออไปไปไป
คุณครูคะ คะ อ๋อสวัสดีค่ะ เห็นน้องจีน่าบ้างไหมคะ แต่น้องจีน่ายังไม่กลับบ้านเลยนะคะ ค่ะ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 สวัสดีค่ะ ลองลองกลับไปดูค่ะเผื่อสวนทางกัน
<laughs>
เชิญครับ อ่ะ จีน่ากินเบียร์เปล่า
ไม่อะจีน่าง่วงนอน
ไม่กินเป็นเพื่อนเหรอ
เดี๋ยวก็อ้วกแตกกันพอดีอะ ห้องน้ำอยู่ไหน
No.
แม็ก
ตกใจอะไรขนาดนั้น กลัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้กลัว แต่มันไม่ดีนะ
จีน่ารักแม็กปะ ถ้าจีน่ารักแม็กนะ จีน่าต้องปล่อยให้แม็กมีความสุข
สวัสดีค่ะ หนูพิมพ์พูดค่ะ
อ่ะสวัสดีจ้าหนูพิมพ์นี่แม่เองนะจ๊ะแม่ของจีน่าจ้าเออจีน่าอยู่กับหนูพิมพ์แล้วเปล่าจ๊ะ
อืม ไม่อยู่ค่ะ
เออ เอางี้แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าหนูรู้ว่าจีน่าอยู่ที่ไหนอ่ะ หนูรีบโทรหาแม่เลยได้ไหม ทำไมไม่กลับบ้านคืนไปนอนที่ไหนมา
บ้านเพื่อนค่ะ
บ้านใคร
บ้านหนูพิมพ์
แล้วทำไมไม่รับโทรศัพท์แม่
ก็แบตมันหมดอะค่ะ
แม่โทรตั้งหลายครั้งนะ
ก็หนูปิดเสียงไว้ตั้งแต่อยู่ที่หอแล้วก็ลืมเปิดนะคะแม่
จีน่าถ้าลูกจะไปนอนบ้านใครแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ลูกโทรมาบอกแม่บ้างได้ไหม
แม่ หนูง่วง
อ่ะนี่ของชอบของจีน่าทานเยอะๆเลยนะลูก จ้ะ อันนี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจ้ะ มาบอก ชีน่า วันนี้แม่มีข่าวดีจะมาบอก ชีน่าจำลุงนครได้ไหมลูก ที่เขาเคยมาทานอาหารบ้านเราครั้งหนึ่งอะ ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่นิวซีแลนด์แล้วนะ เขาชวนแม่ไปเที่ยวนิวซีแลนด์ เขาบอกแม่ว่าที่นั่นพอจะมีที่ทางทำร้านอาหารไทยสบายๆเลย แม่ก็เลยบอกเขาว่าแม่จะชวนลูกไปเที่ยว แม่อยากให้ลูกไปลองดู เผื่อว่าลูกชอบ เราสองคนจะได้ย้ายไปอยู่ที่นั่นเลย ดีไหม แม่ว่าที่นั่นก็มีโรงเรียนดีๆเยอะแยะนะลูก
หนูไม่ชอบไปตาลุงนครอะไรของแม่นั่นน่ะ หนูจะไปกินบนห้อง
แต่ลุงนครน่ะ เขาก็ยังมีใจเป็นห่วงเป็นใยเรานะ ไม่เหมือนพ่อของแกหรอก ตั้งแต่เขาทิ้งเราไปอ่ะ ไม่เห็นเขาจะกลับมาสนใจแกเลย
ก็เพราะแม่เป็นอย่างนี้ไง แม่ไม่เคยสนใจความรู้สึกของคนอื่น แม่เอาแต่พูดพูดพูด แม่เอาแต่ใจตัวเอง แม่ไม่เคยให้เกียรติพ่อเลย ถ้าหนูเป็นพ่อนะ หนูก็ทิ้งแม่เหมือนกัน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันคงไม่พูดกับแม่แบบนั้น แม่คงไม่ต้องเจ็บปวดเพราะฉัน ถ้าย้อนเวลาได้จริงๆ ฉันอยากจะทำให้แม่มีความสุข สักครั้งในชีวิต ก็ยังดี